ตุงใหญ่เลยกสองเลยเล่นเล่นล้างเลยคือได้ ทักทายสบายดีเอฟซีทุกท่านที่ติดตามแรับชมสบายดีตอนค่ำค้นะมันนี้นะมันนี้นอนหน้าทุกคนเลยเซื้อเบสไปหาเซอร์เบสหน่มันนี้เอาเคตดเขตดน้อยเซอรอหัมมุกอนนี่เขาเอาขี้กระเดื่อนมันนี้เอาเซเขตคดน้อยใส่นะมันสีมันบก่ก <c oughs> <c oughs> นอนหน้าเข่าเข่าทุกคนเลยกองเข่ากาั ยังบม่ทันแล้วอยู่ยังประมาณหาหนึ่งหกับบางใหญ่ิบประมาณสี่ห้าร้อยต่อแหละไปหาเลเซือเบสก่อนเซือเบสไว้ทุกคนเลยเอาเขตเซือมันนี้นะ trục chập trục chập, chập. Ừ, Tòa lại thôi Cái gì hình lại Hà lọ sơ bếp con พยายามมือเสาซื้อแล้วตอนสุดท้ายแล้วทุกคนเลยหลานสุดท้ายมันนี้เราจะได้เลาะมือก่อนเพราะว่ามืดแหละมีหุงมันไ,ได้ถือโคมมาน้ำจังทุกคนเลยเลาะมือไปดิสิยงุกเขาหองอยเซียวกับแกจะได้เลาะมือก่อนไปดิจะได้เอาไปยามบิดทุกคนเลย ตอนนี้ลงหาเกี่ยวเขาก่อนเกี่ยวเขาก็ขึ้นเกี่ยวเขายาละการอหาอยามบิดละกาขึ้นมานอนมันนี้นะืมาะมันนี่คือหินบิดถึงทุกคนยาเมื่อก่อนนันนู้นนั่นนูนเลยป่าจยงประดุกบโอ้โโหโหประชุนใหญ่เลย

บซองเลยเลีนลีนล้างเลยคือหน่อ,อ,อือวาได้โฉบตู่ทุกคนเลยด้เย้าไปยามพีดถือามานอยู่บ็ดกันหาเลาอยามบ็ดดีกว่าทุกคนเลยอย่าเบ็ดแลยการหนูนนำนี่นะ ăn nụ nằm tụi con đây Bịt cả làng nằm bụt hư Dạm bịt cả thẻ tụi con Nói lọp này การหนูคือพี่พ่อมันขอพักพ่อนกอดทกคนเลยนี้นอนกอนเมืเ่อเสายรงว่าเดี๋ยวใหม่เอ๊ะสบายดีตอนเช้ารอีกเธอหนึ่งทุกคนเลยเออตื่นมากะได้ไปหาเลาะยามเบ็ดนี่นะเมื่อคืนนี่กะไปส่งตู่ไปหายาม,อมตอนเช้านี่เราไปยามอีมันจีมานบ่นะอเออเมันตื่นมาตอนเช้า ท้องฟ้าก็แจ่มใสวันน่ะพอตัวคักกันเลยบรรยากาศสีเย็นๆตอนเช้าโอาา้ประมาณจะโตเนบ่ปลาดุกบ่ถือทุกคนเลยยือรอนพวกเอาจิด้ยามลางเข้าไป วันนี้ยามเพชรแล้วยามม่องทุกคนเลยม่องนีนเสื้อประจำทำเา็นเสื้อมองก็กคือสีบริกินเลยนะม่องนี่ถือว่าพอได้กินกเบ็ดเส่ชุดใส่โบมานเลยวันนี้นะเมื่อคืนนี้ได้โชก์ตูยามลากไดดสมอสมอยหอลูดลางนี่ไง เบ็ดรลูดเลยทุกคนเลยนะห้องใหม่เลยพอลูดนะ้าเบ็ดตอนเช้านะแล้วเบ็ดถือว่าบุมานเลยตอนเช้าทุกคนเลยแถวกโบ,บรานเลย ดูพุกเนี้ยวลรักขนาดเลยบันทึกมันพอดีอย่าม,มองต่อไปนี่อย่าม,มองมเลยมองเสริม ปุกปลุกปุกอ๋อมันปลุกได้มานี่ได้ โอ้ดางนี้ถือว่ามานทุกคนเลยมานท้งงูโอ้ตุ้ตงใหญ่เลยนะโอ้ถือว่ามานอยู่เสือมองกะเบ็ดกะมานตะคืนนี่เบ็ดนะตอนเสามีมานเลยเอาสิได้เราเมือกับัานี้นี่ปลาเบ็ดปลามองกะถือว่ามานอยู่ทุกคนเลยวันนี้นะ มีแต่ปลาซึมอมดอสุดหลายนะปลาดุกตัวเดียวมาหนิปลาซื่อทึบเบ็ดเน่เมื่อคืนนี้ถือมองเน่ถือว่ามานอืมเข่าทันสุกอยู่ดิโกปลาทาเลยมาหนิอืมมีต้มปลาป่นทุกคนเลยเพื่อนปลากะปลาโตเข้าทันสุกอยู่ ข้าชูต้มป่าต่อเกี่ยวเข้าเมื่อนี้มื่อนี้เป็นมือเกี่ยวเข้ามือชุดท้ายทุกคนเลยถือว่าแล้วเกี่ยวเขานะตัดโกกมันแล้วเอาหุนมาลานแล้วกันมื่นมื่นสิได้ปั่นเลยต้มป่าทุกคนเลยมื่อนี้ต้มป่าป่นกี่ก็ามะคือ ต้มปลาไว้ทุกคนเลยอืมเอาะเผาลงไปเกี่ยวเขามันนี่เกี่ยวเขาเฮ้อมันแล้วนะมันนี้นะเออเมื่ออื่นเมื่อคือเราจีขึ้นป่าขึ้นมาเราจีไปหาหมกโบแล้วก็หาหมกโธมาหนึ่งทิ่ับปนป่ามันนี่เกี่ยวเขาไว้ทุกคนเลยนี่เขาก็ยังทรมนี่แหละนี่มานนี้มันนี้เฮ้อมันแล้วนะมันนี้นะเมาเฮ้อมันแล้วเลยจ้า thì thèm hao đó hao ba ăn bò คำถายเขาล้มเลยแบบนี้ สำเร็จเช็จชิ้นในการเกี่ยวข้าวหน้าปีทุกคนเลยปี2003นเจแล้ว2 0ง4ปีหน้าต่อไม่เรียบร้อยตัดก๊กยังแต่มัดหลกักปัน่นเมื่อนี้มืออื่นไนสี่ม,มัดแล้วนี่น้ำพื้อวิทวันสิน้นจะได้ปั่นเลยขึ้นไปหาก่่ข้าวกี่น้ำพักพ่อนเมนี้ ชัวรียบร้อยทุกคนเลยตัดกุก๊กตอนนี้ขึ้นมาเทงเลยทุกคนเลยไปหามาโบาา๊บแล้วกับมกโทวดมาหนึ่งจำเจียวกิกระปนปลาเมื่อนี้นะปุนปลาเขาต้มไว้ตะมือเสานี่เอาสีได้ไปหามาโบ๊บหน่อยนอนแล้วก็มาหนึ่งเมื่อนี้นะโทแกแดงไปหามัโบ๊บกอนทุกคนเลยหาอยู่หายอย่างนี้แหละ มีมกธูอามกธูนำมาบุบนะแกนะเดี๋ยแล้วน้อยๆ้อยอยูตามโกมันต้นนี่ทุกคนเลยมาบุบนะป่ามันลายอยู่ทุกคนเลยหนี่ หมาชนีพอดีหนึ่งเลยว่าเตะหมอนอ่อนถ้ามาแก่กะนหนึ่งกะบบิเซปนะทุกคนเลยมาชนีเนี่โอ้ยคักเลยหนึ่งกะกินกระปุนป่ามื่อกี้นะมาแก่เลยทุกคนเลยมาแก่ก็เอานะนมือมือแกงเธอได้ป่าแกงจริง น,น้อยที่ซื้อได้เลยน้อยแก่กนลืนงไอืมาบบเน่อ,อกดูด้วยนี่ก็ดีแกงเลยป้ามีมาโทรนำนี่ตัวถ,ถแก่เลยแล้ว มาโทกับโบจะปิดอะไรทุกคนนะมันงำ่ำต้นงำ่ำคือปลอกจอกจ้อย เต็มมอยังแล้วป่าวอ้าอืมถูห้าลวลงมือเ,เล่คุณด้วยปะทูคุณด้วยเลาอมาพี่อืยังอ่อนอยู่ คิดจะ้ะปินเพชรเนี่ยจ้ะนี่งังี้ยคปีนมาขึ้เลยขกับป้าเดียวนึง้งเอา้า มือฉันได้ล่นกัะเอาไปเลาะเลยเลาะผลนะไยไปดิมาเทงดักไฟนึ่งมาโบกก๊บก่อนดูก่อนเลยนึ่งมาโบ๊บนึ่งทูแก่นะอีกกระปนปลาปลากระเอาต้มซุกเลือมือเสานี่นะอยู่มอท อานทีนึ่งมาโบบชุกแล้วก็ปนปลามาหนิ mm hmm. มาโบบเขาก็ได้ลายตื่นไ้ตัวนี้ mm hmm. หมดแก่ทุกคนเลยแกงแกงได้อยู่หมดนี่นะแกงในมันตัวนี้หนึ่ง,งเลือดโทแก่นั่นตะกีต้ต้มเมาเหรอต้มตะกินไหวบอกี้ไวแค่ต้มต้มเมา อยู่เขาลราตัวน,นี้กันต้มมาทุกคนเลยมันจะได้กินไว้น,ไน,นี่ชิ้นน้ำลายก็ได้พอใช่ไหมอก็น้ำลายโฝนนั่นน่ะต้องทำไะไร <c oughs> จะได้กินไว้ มอฟดเรายังเอาตัวนี้ลงทัวเลยโท,ลยทลยแล้วก็มาบบกน้ำมือทันหอนอยู่เจ้ายน้อยทางนี้เอ็เพิ่์นต์ตมมาโถตัมมาโถกินก้อนบ่น,นี่นะัตามต,าม,ตามมาบบกบีแรกกินตําโถอิ่มแะกิน,นป่นปลาด้พี่้ล้วห้องทองอยู่ข้าวเห้ม โม่คนแล้วตะโคนใบเซโมโบก่อนมันเริ่มชงด้วยกามระเลยกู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  ปนปลาต่อทุกคนในบ้านนี้ส่วต้มมะบูมเ้อก็บขึ้นชุกแล้วนะกกกกโอ้หโอ้โหวันดีด ต้มเามาไามนี่ได้กินไหว ทุกคนเลยปนปลากันแล้วแล้วแล้วนี่นี่ของอยู่ของกินเอาพรีเรียบร้อยทุกคนเลยเออม,มีต้มต้มโทต้มหมกโบบแล้วก็บปนปลามีมะเขือนั่นแต่มะโทนั่นมาหนิอา่าตัวมาทุกคนกี่เขา้าเท่งนึงเดียวมาหนิเท่งกะบใบม่วงแล้วแหละเดี๋ยวนี้นะขึ้นมาตะเกี่ยวเขา่ามืาอนี้สำทถายเกี่ยวเข่ากะ พอดีแล้วมื้อนี้เขาสิม,มัดคนเขาล้านแล้วกับฮื้ิได้ปันมาทุกคนมากินข้ขาวเที่ยเดีกยววนนี้เฮ้อ,อถอว่ากินอาหารธรรมศาตร์มันปนปลาตำม,มะโทเพ่นอิ่มแล้วบ่าอืมอย,อย่ามาอิ่มนะ,ะตาตควคำนโนจอยู่บ้านดยอยู่ข้าวแห้งตัวนี้

ก็ดีสิตอนที่เป็นบาวอ๋อโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะเมืม่อคืนนี้ซื้อเบสไหวกาถือปลาสองตัวตื่อมือสาวมากาไปหายามอีกอะก้วยมีถือทุกคนเลยถือม่องม่องกับพอด้กินม่องนะงานประจําซื้อมองตลอดอยู่หายอยู่นาเขากับพอด้กินอยู่มื้อานนี้ ปนป่าแล้วก็ต้มมะโปบมีตำโทูในทุกคนเลยถือว่ากินอาหารบ้านนาเฮานี้แหละถือว่าแสบดีอยู่อ่ะมาวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหนะ้พาพอเดียวใหม่ขอบใจที่ติดตามเลยครับชม